บทเรียนนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงสีธรรมชาติที่เราใช้ในการมัดย้อม หรือว่าใช้ในการพิมพ์ลายใบไม้ ซึ่งจริงๆสีธรรมชาติเนี่ยมีหลากหลายมาก มีทั้งที่มาจากพืชนะคะ มีทั้งที่มาจากสัตว์ แล้วก็มีทั้งที่มาจากแร่ธาตุ ประเภทที่มาจากพืชก็อาจจะเป็นดอก เป็นเปลือก เป็นแก่น หรือเป็นใบก็ได้ แต่ถ้ามาจากสัตว์ในประเทศไทยเราที่รู้จักกันดีก็คือครั่งที่จะได้สีชมพูแดงนะคะ ถ้าเป็นพวกแร่ธาตุก็อาจจะเป็นจากโคลน ดินแดง พวกนี้ก็ใช้ในการย้อมสีได้ แต่สำหรับบทเรียนของเราเราจะเน้นไปที่การใช้พืชเป็นสีธรรมชาตินะคะ ซึ่งสีธรรมชาติจากพืชนี้ได้จากอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยก็คือได้จากดอกนะคะ มีดอกไม้หลายชนิดที่ให้สีธรรมชาติ อย่างตัวอย่างที่ยกมาให้ดูก็เป็นดอกดาวเรืองที่หาได้ง่าย แล้วก็หาได้ทั่วไป ถ้าพวกเราสามารถที่จะเก็บดอกดาวเรืองสดมาได้ แล้วต้มเลยก็สามารถใช้งานได้ แต่ถ้าได้ปริมาณมากๆ แล้วยังใช้ไม่ทันหรือว่าใช้ไม่หมด จะต้องทำให้แห้งไว้นะคะ อันนี้เป็นลักษณะที่แห้ง วิธีการทำให้แห้งที่ถูกต้องอย่านำไปตากกลางแดด เพราะว่าถ้าตากกลางแดดเนี่ยสีที่ได้จะไม่ได้สีเหลืองสดแบบนี้นะคะ ใช้วิธีการผึ่งลมอยู่ในที่ระบายอากาศ แล้วก็มีอากาศร้อนนิดนึง สีก็จะได้สวยสดงดงามค่ะ หรือเราอาจจะใช้ใบสดเลยก็ได้นะคะ ถ้าเราจะใช้ใบสดเนี่ยเราก็เก็บมา ใช้ใบสดนะคะ ไม่ใช่ใบแล้วเก็บมาให้แห้ง พอใบสดที่จะใช้เราก็ไม่สามารถจะใช้ทั้งกิ่งก้านแบบนี้ได้ จะต้องไปตัดให้มีขนาดเล็ก เพื่อที่จะสกัดสีออกได้ง่าย อันนี้จะเป็นลักษณะของการตัดให้มีชิ้นเล็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบเพกาอย่างตัวอย่าง หรือว่าใบแก้ว หรือว่าใบสัก พวกนี้ก็จะต้องตัดให้มีขนาดเล็ก มันถึงจะสกัดสีออกได้ง่าย นอกจากนี้แล้วเรายังสามารถใช้ส่วนที่เป็นเปลือกไม้นะคะ ส่วนที่เป็นเปลือกไม้อย่างตัวอย่างนี้เป็นเปลือกจากต้นมะฮอกกานี เราก็ใช้ในการสกัดสีได้นอกเหนือจากมะฮอกกานีแล้วเนี่ยเรายังมีพวกเปลือกประดู่ เปลือกสมอตีนนกนะคะ ให้สีเหลือง หรือว่าเปลือกกระโดนให้สีชมพูโอรสนะคะ เราก็จะใช้ได้ เวลาที่เราไปเอาเปลือกของต้นไม้มา เราจะต้องมีวิธีการเก็บนะคะ อย่างเช่นถ้าเปลือกที่กระเทาะเราก็เก็บเฉพาะส่วนที่กระเทาะออกมา แต่ถ้าเปลือกที่จำเป็นจะต้องไปถากมาเนี่ยวิธีการถากที่ถูกต้องก็คือจะต้องถากแค่ด้านเดียวแล้วจะต้องไม่ลึกมาก อย่าให้ไปถึงท่อลำเลียงอาหารของพืชนะคะ แค่ผิวบางๆนะคะ เราก็จะเอาเปลือกพวกนั้นมาใช้ได้ เวลาที่เราจะต้มเปลือก ขนาดนี้ถือว่าใหญ่ไป อย่าต้มแบบนี้นะคะ ทำให้มีขนาดเล็กๆค่ะ เด็ดให้มีขนาดเล็กๆถ้าเด็ดไม่ได้ก็ใช้มีดนะคะมีขนาดเล็กแล้วก็เอาขนาดเล็กๆเหล่านี้ไปต้มค่ะอันนี้เป็นเปลือกนอกเหนือจากนี้แล้วเรายังสามารถใช้ส่วนที่เป็นแก่นมาสกัดเอาสีได้อย่างตัวอย่างที่ถือในนี้เป็นแก่นฝางแก่นฝางจะให้สีแดงไม้ฝางเนี่ยเขาปลูกไว้เพื่อทำสีโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นไม้ทางเศรษฐกิจหรือบางคนอาจจะอยู่ในเขตพื้นที่ที่มีไม้ฝางเยอะจนถือว่าพวกนี้มันเป็นวัชพืชที่เกะกะเขาก็อาจจะตัดออกมาใช้ประโยชน์ได้แต่ไม้ฝางมีประโยชน์มากนะคะเพราะว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องเข้ายาเพราะฉะนั้นก็ใช้ไม้ฝางตัวนี้ได้ หรือถ้าทางแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรืออีสานเนี่ยเขาจะมีไม้อยู่อย่างหนึ่งที่ให้สีเหลืองสดสวยมากเขาเรียกว่าแก่นเข แก่นเขถ้าภาษาภาคกลางจะเรียกว่าแกแลนะคะอันนี้ก็จะใช้ประโยชน์ได้หรืออาจจะใช้แก่นไม้อื่นๆอีกเยอะแยะเลยแก่นมะเกลือแก่นอะไรพวกนี้แต่ทุกครั้งที่เราได้แก่นไม้มาเราอาจจะได้เป็นท่อนขนาดใหญ่นะคะต้องเอามาฟันหรือเอามาเลื่อยเอามาผ่าให้มีชิ้นเล็กๆถ้าเราต้มไปทั้งที่เป็นท่อนสีจะไม่ออกนั้นเราจะต้องทำให้มีลักษณะที่เป็นขนาดเล็กๆอย่างนี้นะคะเล็กกว่านี้ก็ได้เพื่อให้สีออกได้ดียิ่งขึ้น ทีนี้เวลาที่ เราเตรียมพวกนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก่อนที่เราจะนำไปต้มโดยหลักการแล้วมักจะใช้การแช่น้ำเปลือกก็ดีแก่นก็ดีหรือดอกแห้งก็ดีเรามักจะใช้การแช่น้ำข้ามคืนนะคะซึ่งมีตัวอย่างของการแช่น้ำให้ดู ค่ะเราจะแช่น้ำข้ามคืน1คืนแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปต้มนะคะเวลาที่แช่เนี่ยก็เหมือนกับว่าทำให้แก่นหรือว่าเปลือกเนี่ยอุ้มน้ำพออุ้มน้ำเวลาที่สกัดเนี่ยจะสกัดได้ง่ายค่ะอันนี้เป็นในลักษณะของพืชที่เราสามารถนำมาใช้ในเรื่องการมัดย้อมสีธรรมชาติหรือการพิมพ์ลายใบไม้ได้นะคะทีนี้เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสีธรรมชาติอีกสักนิดหนึ่งในสีธรรมชาติเนี่ย ทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นดอกเป็นเปลือกเป็นแก่นหรือเป็นใบนะคะรวมทั้งในเรื่องของสัตว์หรือว่าในเรื่องของพวกแร่ธาตุต่างๆจะมีสิ่งที่เราเรียกว่าเม็ดสีนะคะเม็ดสีหรือรงควัตถุถ้าภาษาอังกฤษก็คือคำว่าพิกเมนต์ เม็ดสีที่อยู่ในพืชแต่ละชนิดจะเป็นสารประกอบคนละอย่างเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นสารประกอบคนละอย่างการให้สีก็จะแตกต่างกันออกไป อย่างกรณีของตัวนี้ก็จะให้เป็นสีเหลืองนะคะเป็นสีเหลืองสีเหลืองทองตัวนี้ก็จะให้เป็นสีแดงแดงชมพูอันนี้ก็จะให้เป็นโทนสีน้ำตาลส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองสดใสนะคะอันนี้ก็จะต้องเรียนรู้ซึ่งในบทเรียนของเราเนี่ยจะมีลิงก์ของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับสีธรรมชาติให้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะศึกษาเพิ่มเติมสามารถจะไปที่ลิงก์นั้นได้แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติม ทีนี้ในส่วนของการที่เราได้สีเหลืองเราได้สีแดงได้สีน้ำตาลได้สีเหลืองเหลืองอ่อนเหลืองสดแล้วเนี่ยเราสามารถจะปรับเปลี่ยนโทนสีได้ไหมการปรับเปลี่ยนโทนสีเราสามารถทำได้นะคะโดยใช้สารปรับเปลี่ยนโทนสีอย่างเช่น ใช้ตัวที่เป็นสนิมเหล็กค่ะนะคะปรับเปลี่ยนโทนสีได้ตัวนี้จากเหลืองดีๆก็กลายเป็นเหลืองน้ำตาล ตัวนี้จากสีชมพูโอรสดีๆก็จะกลายเป็นชมพูม่วง หรือตัวนี้จากน้ำตาลอ่อนๆก็จะกลายเป็นน้ำตาลเข้ม ตัวนี้จากสีเหลืองๆก็จะเป็นเหลืองเข้มหรือออกเป็นเหลืองน้ำตาลไปนะคะเพราะฉะนั้นตัวปรับเปลี่ยนโทนสีสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นอกเหนือจากสนิมเหล็กแล้วเรายังมีตัวที่เคยเอ่ยไปแล้วก็คือจุนสีก็ปรับเปลี่ยนโทนสีได้นะคะหรืออาจจะมีปูนขาวนะคะ ปูนขาวก็ปรับเปลี่ยนโทนสีได้เช่นกันค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราจะใช้พวกนี้ปรับเปลี่ยนโทนสีในเอกสารที่แจกลิงก์ให้มีเรื่องราวเหล่านี้โดยละเอียดเพราะฉะนั้นใครที่สนใจใครที่ต้องการที่จะสร้างความหลากหลายของงานของตัวเองสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการเตรียมสีเพื่อที่จะนำไปใช้งานต่อทีนี้หลายคนอาจจะถามว่าเอาแล้วเราจะใช้ปริมาณเท่าไหร่ ถึงจะเพียงพอต่อการที่จะให้สี ในสิ่งที่จะบอกไว้เป็นกลางๆก่อนนะคะ ถ้าเป็นกรณีของดอกไม้เนี่ยน้ำ15 ลิตรจะใช้สีประมาณ1 กิโลใช้ดอกแห้งอะค่ะ ถ้าดอกสดต้องมากกว่านี้เพราะดอกสดจะมีน้ำปนอยู่ใช่ไหมคะดอกแห้งใช้ประมาณ1 กิโลเพราะฉะนั้นถ้าเรามองแล้วว่า15 ลิตรเนี่ยมันมากเกินไปเราอยากจะเอาแค่5 ลิตรเราก็จะต้องหารตัวนี้ลงด้วยนะคะและเราก็แช่น้ำแช่น้ำเสร็จก็นำไปต้มเพื่อสกัดสีการสกัดสีต้องใช้ความร้อนก็คือใช้การต้มทั้งหมดนะคะหรือตัวนี้ที่เป็นแก่น เราใช้3 กิโล สีที่ค่อนข้างเข้มนะคะ3 กิโลต่อน้ำ15 ลิตรแต่เราไม่ได้ใช้น้ำถึง15เราต้องการใช้น้ำแค่5 ลิตรเราก็จะต้องลดทุกอย่างลงอันนี้ก็เหมือนกันก็ใช้ประมาณ3 กิโลแต่ถ้าเป็นใบไม้ด้วยความที่เขาเป็นใบไม้ มีน้ำเยอะ เพราะฉะนั้นปริมาณของใบไม้จะใช้เยอะมาก ถ้าจะเอาสีที่เข้มจริงๆต้องใช้ประมาณ 15 กิโลต่อน้ำ 15 ลิตร ปริมาณที่เราจะทำจริงๆในตอนที่เราลงมือทำเราก็จะต้องคำนวณว่าจริงๆเราอยากใช้น้ำแค่ 5 ลิตร 3 ลิตร 2 ลิตร เราก็จะคำนวณแล้วเราก็จะใช้ปริมาณที่เหมาะสม ทีนี้หลายคนบอกว่าหลังจากนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ไหมได้ บางคนอาจจะอยากได้สีเข้มกว่านี้ เราก็เพิ่มปริมาณตัวนี้ปริมาณพืช บางคนอาจจะอยากได้สีอ่อน เราก็ลดปริมาณลงนะคะ ก็แล้วแต่อันนี้เราจะต้องดูที่ชิ้นงานชิ้นแรกของเราก่อนว่า เราได้สีขนาดนั้นเราพึงพอใจแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่พึงพอใจเราปรับเพิ่มหรือลดได้ตามความเหมาะสม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องทำความเข้าใจ เพราะว่าการมัดย้อมพวกนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของสีธรรมชาติ เราต้องเข้าใจความเป็นพืช เป็นเปลือก เป็นแก่นอะไรพวกนี้ก่อน แล้วเราถึงจะทำสีออกมาได้สวยงามนะคะ สีตามที่เราต้องการ เราจะเรียนรู้วิธีการที่เตรียมสีที่ดี